อ่ะไปติดตามกันต่อนะครับไปลงกอกันมั่งนะ
ค่ะ
ไปเด็กกอพังงันนะครับโดยทางฝ่ายปกครองอำเภอกอพังงันตำรวจท่องเที่ยวกอพังงันตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเขาได้ร่วมตัวกันไปรวบนุ่มรัสเซียนะครับแต่ว่าลักลอบเข้ามาทำงานใจกลางตลาดกอพังงันแล้วก็โทรกล่องเรียนโดยหน้าเรื่องของพฤติกรรมเปิดเพลงในร้านเสียงดังแล้วก็แอบทำงานตรวจสอบการไม่มีใบอนุญาตทำงานนะครับ
อืม อืมค่ะ
และวันที่15 เมษายน 2567 เวลา 20:20 น.ครับตำรวจท่องเที่ยวเกาะพะงันรวมกับเจ้าพนักงานฝ่ายปกครองอำเภอเกาะพะงันตำรวจตรวจคนเข้าเมืองได้รวมกันจับกุมตัว นายจอกี้บาทาลอฟหรือว่า หนุ่มรัสเซียคนนี้นะครับอายุ 33 ปีสัญชาติรัสเซียเทวารานไอ วาบานะครับ
อืมค่ะ
ตั้งอยู่เทเหล็กเทเซ10เซทับ119หมู่1ตำบลเกาะพะงันอำเภอเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีพร้อมกับแจ้งข้อ5ก็คือเป็นบุคคลต่างดาวทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตทำงานนะครับ
ค่ะซึ่งตามนโยบายของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีก็ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องระดมกวาดล้างอาชญากรรมแรงงานข้ามชาติที่แย่งอาชีพคนไทยและการกระทำความผิดในคดี10กลุ่มต้องห้ามวันที่15เมษายนเหมือนที่พี่วาบินบอกว่าตำรวจเขาก็ลงนะ
ครับ อืม
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวเกาะพะงันแล้วก็ฝ่ายปกครองอำเภอเกาะพะงันก็ได้รับการร้องเรียนจากกรณีบุคคลต่างด้าวทำงานนอกเหนือสิทธิ์และไม่มีใบอนุญาตทำงานที่ร้านนี้แล้วนะก็คือตั้งอยู่ในตลาดพันทิพย์บ้านทองซาลาโดยเขาก็ให้การยอมรับว่าเขาเป็นเจ้าของร้านจริงแล้วก็เป็นผู้ทำงานอยู่ในโต๊ะคือโต๊ะจ่ายเงินและหน้าเคาน์เตอร์คอยให้บริการลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการจริงต่อมานายจอกี้ก็ให้การยอมรับว่าไม่มีใบอนุญาตทำงานเนื่องจากว่าได้ถือวีซ่าท่องเที่ยวแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.เกาะพะงันดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
อืม ครับ อืม อืม ครับต่างชาติเข้ามานี่มันก็จะมีลักษณะของวีซ่าถ้ามาเที่ยวเฉยๆทำงานมันก็ไม่ได้นะแต่ว่านอกจากนี้แล้วงานบางอย่างมันถูกกำหนดว่าให้คนไทยทำเท่านั้น่
อืม ค่ะ ใช
นะเพื่อรักษาสิทธิทางการทำงานเพราะฉะนั้นนะใครอยู่พื้นที่ไหนอะไรเป็นหูเป็นตานะ
ก็นี่แจ้งเข้ามาได้นะเจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่ไปทันทีเลยค่ะ
อ่า ใช่ใช่ใช่